น้อง น้องพลอยสวยกับน้องเพชรใส
พลอยสวยกับเพชรใสเหรอ
พลอยสวยเพชรใสใจเกินร้อยโอ้ยกล่องจองพอดีเลย
<laughs> โอ้ย เห็นคนหลายแล้วตื่นแล้วล่ะ เห็นคนหลายแล้วตื่นแล้ว
ครับคู่แฝดเทพที่อุ้ยสีตุย
ดอกฟ้าฟ้าแฝด
ดอกฟ้าฝาแฝด
อืม
น้องพลอยสวยกับน้องเพชรใสใจเกินร้อยกับผลงานเพลง
<laughs>
แค่แม่มไอแฮมรัก อุ้ยสีตา
โอ้ยหาวแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยหาวแล้วบัดนี้ อุ้ยเอา หามไห้เด้อหนานี่
บ่ให้จังไดก็บ่ให้
หนานี่หามไห้เด้อเบิ่งดูแม่นบ่ล่ะนั่น
บ่ให้
คือเป็นหนานั่นแล้วนี่
ง่วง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 ไหมคะง่วงไหมลูก
เออ เออ อะ แค่แม่มอะแฮมรักพะนะ ซื้อเพลงกระไดมาเป็นตาหักคือคนเถอะ
เอาเอาคือสีตาครับ
หือ บัดนี้เต้นท่าเมลอนติบัดนี้
อืมเต้นทางเต้นก็เก่งร้องก็เก่งเด้บัดนี้ใหญ่ขึ้นมา
แค่แม่มอะแฮมรัก เออ เออ เอาคือสีคักแต่เนาะบัดทีนี้คือจังหัวตาออกมาจากห้องมาหันเนือง
ง่วงง่วงบ่ลูกง่วงง่วงไหม คือจะง่วงนี่ล่ะแม่
ออกมาจากห้องมาหันเด้อน่ะนาย อืม
เออ อันนี้นี่ คุณย่าคุณยายดูอยู่ที่บ้าน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนลูก
สวัสดีจ้าเร็ว
สวัสดีจ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อนแน่นอย่าเบื่ออย่าเบื่อมา
จ้า
เอาขอดาวกันหน่อยเฮ็ดจังไหนขอดาวนั่น
ขอดาว ขอดาว
ขออ้าว บอกเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดแล้วตอนนี้นะ
เอาคือว่าตื่นยี่หล่ะคือจะง่วงมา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 
เออ
ไป
บอกทำอะไรไม่ทำแล้วง่วงนอนแล้ว
สงสัยง่วง
ใครเห็นสูตรได้อยู่บ่นี่